เป็นอีกหนึ่งสาวที่ใจบุญสุนทานมากๆนะครับสำหรับพี่เปิ้ล ไอริณครับล่าสุดก็ซื้อรถหรูบอกชีวิตแบบนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะต้องดิ้นรนสารพัดโดยพี่เปิ้ล ไอริณครับได้มีการโพสต์ข้อความว่าพาบาร์บี้มารับลูกสาวคนใหม่เขาว่าขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในจุดที่มีอิสระนะครับในการใช้ชีวิตเกือบจากทุกๆด้านแต่ก็ไม่เคยลืมเลยว่าเราเคยมาจากไหนจากลูกคนโตพี่น้องสามคนเป็นเด็กกระโปโลเมื่ออายุสิบหกปีก็โดนโลกเนี่ยบีบบังคับให้เราเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องแตกแยกยังจำรสชาติได้ดีถึงการต้องนั่งรถสองแถวไปต่อรถเมล์แม้ในวันที่ฝนตกหนักเพื่อที่จะไปขายของไปตะเวนหางานทำต้องต่อสู้ดิ้นรนอะไรได้เงินก็ทำหมดทำมานับจะสิบอาชีพแล้วล่ะจะมีใครเข้าใจชีวิตที่ต้องกระเสือกกระสนเพื่อครอบครัวเพื่อที่จะต้องส่งตัวเองเรียนการจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะแต่พอย้อนกลับไปดูก็หายเหนื่อยมีแต่ความภาคภูมิใจมาแทนที่เราเชื่อเสมอว่าที่เรามาถึงจุดนี้เพราะพลังแห่งการซาบซึ้งกตัญญูรู้คุณพลังแห่งการขอบคุณทุกเช้าและก่อนนอนขอบคุณแม้กระทั่งทุกอุปสรรคทุกปัญหาขอบคุณทุกๆบทเรียนทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์เป็นแบบทดสอบขอบคุณพลังแห่งการสำนึกรู้คุณความซาบซึ้งต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อแผ่นดินเกิดต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ขอบคุณโลกที่ได้สร้างเราให้รู้คุณค่าการใช้ชีวิตไม่ได้ให้เกิดมาแล้วก็ได้อะไรอย่างง่ายดายสบายๆที่ทำให้เรามีจุดยืนอยู่ทุกวันนี้รถคันนี้เราไม่อยู่แล้วเป็นของทุกคนนะคะอยู่ในพินัยกรรมมรดกที่ยกให้กับสาธารณกุศลและมูลนิธิต่างๆท้ายที่สุดนี้นะคะที่ขาดไม่ได้ขอบคุณทุกแรงใจทุกกำลังใจดีๆที่มีให้เราเสมอมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ